ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามากับเจ้าตัวนี้เลย iMac นะครับ ตัวนี้เป็น iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ปี สองพันสิบสอง เป็น iMac Slim รุ่นแรกนะครับ อันนี้คือเมนบอร์ดนะครับ ทั้งตัวเลย อาการเครื่องนี้ก็คือเปิดติดนะครับ แต่จอขาวใช้ไปบางทีก็เปิดเครื่องใหม่ๆ อาจจะค้างโลโก้ ในส่วนของที่มีปัญหา นี่ ชิปการ์ดจอนะครับค้างโลโก้ จอขาว จอเป็นเส้นจอลายนะครับ พวกนี้ก็จะเกิดมาจากกราฟิกการ์ดเสื่อมสภาพนะครับ เราก็มาทำการเปลี่ยนชิปกันนะครับ เปลี่ยนชิปการ์ดจอใหม่เลย ขอดูชิปใหม่หน่อยครับผม ขอบคุณครับแน่ชิปใหม่เรานะครับนี่เปลี่ยนชิปใหม่เลย แกะกล่องกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามายกตัวนี้ทำการเปลี่ยนใหม่กัน ร้านเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผม ซ่อมได้เปลี่ยนได้ทุกรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับผม สามารถซ่อมให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไป เดี๋ยวเรามาขึ้นเตากันเลยดีกว่าโอเคนะครับ หลังจากที่เราเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำการยกตัวเก่าออกมานะครับนะเราทำความสะอาดตะกั่วนะเรียบร้อยแล้วเราก็ถอดปลั๊กเรียบร้อยนะชิปใหม่นะครับ สวยงามเลย วางชิปใหม่เรียบร้อยแล้วไปขึ้นเตากันอีกรอบนึงครับ ตามมาเลยครับ ชิปเก่าดำปีเรียบร้อยนะครับ ลงไปแล้วตะกั่วเงาวับเงาวับโอเคนะครับ อันนี้หลังจากที่เราประกอบซิงค์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการเทสกันเลย ในส่วนของตัวที่เราเปลี่ยนชิปการ์ดจอไปนะครับนะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนชิปการ์ดจอเสร็จเรียบร้อยโอ้โหเร็วมากตัวนี้เป็น เอส เอส ดี อยู่แล้วนะครับลูกค้าอัปเกรดเรียบร้อยอัปเกรดในส่วนของ RAM Memory RAM Hard Disk เอส เอส ดี เรียบร้อยหมดแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันในส่วนของอาการเดิมก็จะเป็นจอขาว ไม่มีโลโก้นะครับไม่มีหลอดเลยนะครับจอขาว หลังจากที่เราเปลี่ยนชิปนะครับผม อ่า ใช้งานได้ปกติแล้วมาดูในส่วนของชิปตัวนี้ก็จะเป็นตัว NVIDIA นะครับ NVIDIA ตัวนี้เป็น จี ที เอ็กซ์ Series เป็น หกเจ็ดห้า เอ็ม เอ็กซ์ นะครับหนึ่งจิก นะครับ วี แรม ของการ์ดจอตัวนี้มีหนึ่งจิกนะครับเราก็จะมา test ในส่วนของกราฟิกนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมา test กราฟิกกันว่าจะอาการเป็นยังไงหลังจากที่เปลี่ยนแล้วนะครับมาชมพร้อมๆกันเลยครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ test กราฟิกแล้วใช้งานได้นะครับ ในส่วนของกราฟิกการ์ดตัวนี้ก็จะเป็น NVIDIA นะครับตามที่แจ้งไว้หนึ่งจิกนะครับเป็นหกเจ็ดห้าขอบคุณนะครับที่ชมคลิปวิดีโอเรานะครับผมติดตามได้ใน Channel หรือช่อง BBmac Service นะครับในส่วนของสอบถามก็จะโทรเข้ามาสอบถามได้แล้วก็ทักมาจากทาง ไลน์ แอดเพจร้านนะครับจะมีแอดมินคอยตอบปัญหาในส่วนของอาการเสียของลูกค้าเบื้องต้นก่อนได้ครับผม ก็ขอบพระคุณนะครับที่ชมคลิปวิดีโอเรา ฝากคลิปวิดีโอนี้เราไว้ด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ